โอ้โห LALISA ลุคสวยฉ่ำลุคนางงาม TAG Heuer party รูปคู่ J Balvin in Monaco สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันต่อเรื่องนี้แฟนๆกรี๊ดดังหนักมากน้อง LALISA BLACKPINK ของเราสวยมากๆค่ะ เพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวได้ไปโผล่ที่ประเทศโมนาโกนะคะ ร่วมเฉลิมฉลองปาร์ตี้กับแบรนด์นาฬิกาหรู TAG Heuer สนับสนุนหลักในการแข่งขันรถ Formula One นะคะ F1 ที่โมนาโกในวันนี้อีกด้วยค่ะ ก็มารอดูกันต่อไปว่าน้อง LALISA จะรับหน้าที่อะไรที่โมนาโก กับลุคปาร์ตี้สวยฉ่ำหนักมาก แฟนๆ อู้หูกันหนักมาก เพราะว่า LALISA มีลุคที่แปลกใหม่ แต่งหน้าจัดหนักจัดเต็ม ซึ่งชุดนี้ก็โดดเด่นสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีรูปคู่กับ J Balvin ออกมา แล้วก็ลูกสาวสวยคนนี้อีกด้วยละค่ะ เรียกได้ว่าสวยกินกันไม่ลงกันเลยทีเดียว กับชุดนี้นะคะ น่าจะเป็นแบรนด์ไทยค่ะ ชุดสวยจึ้งสะอึ้งใจหนักมาก โดดเด่นที่สุดนะคะ แฟนๆ ต่างก็ทวิตเป็นเสียงเดียวกันว่า LALISA มีหุ่นที่ดี มีเอวที่คลอด มีสะโพกที่แน่น หุ่นก็สูงยาวเข่าดี บวกกับใส่รองเท้าส้นสูง แน่นอนว่ากับแบรนด์นาฬิกา TAG Heuer นี้นะคะ ก็มีเหล่าคนดังเซเลบมากมาย เข้าร่วมงาน TAG Heuer Party in Monaco ในครั้งนี้ น้อง LALISA น่าจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษมากๆนะคะ มากับ CEO fredericarnault นะคะ ผู้บริหารของ TAG Heuer ก็มาเคียงคู่กับน้อง LALISA นะคะ ตามคลิปก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ แฟนๆ ต่างก็ใจฟูกันหนักมาก ต่างก็ขึ้นแท็กนะคะ ชื่นชมถึงความสวย รวมถึงการออกงานร่วมกับ CEO Frederic นั่นเองละค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ